สวัสดีครับ ผมนายอธิการคำตานักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งสองเก้า นะครับ วันนี้จะมาทำชิ้นงานเบาะจักรยานนะครับผม เปิดผ่าขึ้นมาครับ ใช้ top plane นะครับผม สเก็ตใช้เส้นผ่าศูนย์กลางวาดนะครับผม ให้ตรงนี้มีขนาด สองร้อย มิลลิเมตรนะครับ วาดคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับ วาดทั้งหมดประมาณ สาม เส้นนะฮะ ครับ ต่อไปก็จะกำหนดขนาดนะครับผม ให้ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตรนะครับผม ให้อีกเส้นตรงนี้เป็น หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับ ให้ตรงนี้เป็น ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ ระยะตรงนี้ถึงจุดข้างล่างเป็น อะไรนะ ระยะตรงนี้ถึงข้างล่างเนี่ยฮะ เป็น ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม เส้นที่สองถึงจุดข้างล่างเป็น หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับผม เส้นที่สามถึงจุดข้างล่างเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับผม อ่า ก็ได้เป็นลักษณะออกมาอย่างนี้แล้วนะฮะ ตรงนี้ผมจะให้เป็น แปดสิบ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเหมือนเอาไปอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะนะฮะ ต่อไปผมจะใช้คำสั่ง ไอ T ไอ T point A T point arc เนี่ยครับผม วาดมาทีละเส้นนี้นะฮะ ครับ เป็นตรงนี้แล้วก็ใช้คำสั่ง เอ่อ spline นะฮะ ค่อยๆลากขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ spline นี่ก็คือเส้นโค้งนะครับผม อ่า ผมจะเอาตรงนี้มันให้มันเป็น vertical นะครับผม ครับ ต่อไปผมจะคลิกชิปนะครับ ต่อไปผมจะใช้ให้มันเป็น fit spline นะครับ คือให้มันเป็นเส้นเดียวกันนะฮะ ลักษณะอย่างนี้นะฮะ ผมก็ได้แบบสเก็ตคร่าวๆนะฮะ ให้หนา สามสิบ มิลลิเมตรนะครับผม ผมจะ draft มันนะครับ ให้มุมนี้ให้หน้าตัด draft เป็นตรงนี้นะครับ สีชมพูหน้าข้างหน้าตัดข้างบน สีฟ้าข้างๆนะครับ มุมในการ draft สิบห้า องศานะครับผม กดถูกต้องนะฮะ ได้เป็นลักษณะออกมาประมาณนี้นะฮะ ใช้ใช้คำสั่ง shell นะฮะ ให้ลึก ห้า มิลลิเมตรนะครับผม อ่า ลักษณะประมาณนี้ จะสร้างเพนขึ้นมานะครับผม ให้ห่าง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับผม ไปที่ normal นะฮะ ต่อไปผมจะสร้าง อย่างนี้มานะครับผม ใช้คำสั่ง wrap นะครับ เลือกเอาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ normal ตรงนี้นะฮะ ให้มุมตรงนี้เป็น สิบห้า องศานะฮะ ลักษณะอย่างนี้นะครับผม normal to นะครับ ต่อไปผมก็จะสร้างเป็นเส้นตรงนี้นะครับผม เป็นวงกลมตรงนี้นะฮะ ให้มีรัศมีสี่นะครับผม นี้ก็จะให้เช่นกันครับ รัศมีสี่นะฮะ ตรงนี้ก็เช่นกันครับ สี่เหมือนกัน นี่ด้วยครับ สี่จุดนี้นะครับผม เป็นเหมือนตัวใส่น็อตนะครับผม ใช้คำสั่ง horizontal นะฮะ ตรงนี้ผมก็จะ horizontal ด้วยเช่นกันนะฮะ center line นะครับผม วาดลงมา อย่างนี้นะครับผม ใช้ขนาดตรงนี้เป็น ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับผม ตรงนี้ สิบสองจุดห้า นะครับ ให้ความลึกนี้สูง สามสิบห้า นะครับผม อ่า ต่อไปตรงนี้ครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ห่างกัน แปดสิบ นะครับผม ตรงนี้ก็ต้องเป็น สี่สิบ นะครับ อ่า ก็ได้ชิ้นงานมาคร่าวๆนะฮะ ไปผมใช้ลายนะฮะ วาดออกมาอย่างนี้นะครับผม อ่า ครับ วาดขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม เส้นนี้ก็ทำเหมือนกันครับ ลากขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อ่า ลากมาเป็นลักษณะนี้นะฮะ ผมใช้ trim ลบมันออกไปนะครับผม ตรงนี้ก็เช่นกันครับ trim ขอบ trim ตรงกลางมันออกไปนะ ไปผมจะใช้ลายนะครับ วาดตรงนี้ลงมานะฮะ ไปผมก็จะ trim ตรงนี้มันออกไปนะครับผม อ่าครับ Exit Sketch ก่อนนะครับ ใช้คำสั่ง lip นะครับผม เลือกอันที่สามนี้นะครับ ให้มีขนาดสองมิลลิเมตรนะครับผม lip นี่มันก็เหมือนคีบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ออกมา เป็นลักษณะอย่างนี้ครับผม ก็สำหรับ ตรงนี้นะฮะ อย่าลืม fillet ตรงนี้ด้วยนะฮะ อ่า ผมจะให้ตรงนี้มีขนาด ตรงนี้นะครับ มีขนาดรัศมีสิบมิลลิเมตรนะครับ ก็กดตกลงไปนะ ถูกต้องนะฮะ ก็สำหรับวันนี้เบาะผม ของผมในรายการคำตานักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองหนึ่งสองเก้า ขอจบการนำเสนอรายงานเบาะเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ